นักรังยังมีท้าวผีเห็น กว้างยาว100,000 คืบ สืบยศถา เมืองห้างคีรีหับระยับตาเจ้าจอมวังพระราโช ท้าวโคตวย สวัสดีครับ นี่พามาเล่นแมงป่อง ไม่ใช่ไอ้ตุ้ย ไม่ใช่ตัวอย่างมัน มันคือแมงป่อง สีก็สวยตัวก็ใหญ่ ถ้าตัดกามตุ่มไม่ปันนี้ก็ว่ามันไม่ครบ มันใจอ้างเฉย เพราะฉะนั้น ตัดกามทุ้มก็ทุกใจอยู่ดี แต่มันก็มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศนะครับ มีประโยชน์ ก็คือมันจะย่อย มันกินซาก เพราะฉะนั้น มันก็ไม่ได้ทำอะไรเรา เราก็จะปล่อยมันไว้ในระบบนิเวศ แต่ตอนนี้ มันติดอวน เราจะปลดมันออก เอ้ย ถ่ายคนเดียว เดี๋ยวต้องพักกล้องก่อน ปลดมันออกก่อน นี่เลย หลังจากที่ปลดออกมาแล้ว ก็จะได้ ตัวใหญ่มาก อุ๊ย ดูใน YouTube ก็มีคนรับประทานนะครับ เอาไปทอด เขาบอกว่ามันหอมเหมือนกุ้ง แต่ว่าเราคงไม่กล้านะ เดี๋ยวเราจะปล่อยมันกลับเข้าสู่ระบบนิเวศ เพราะมันก็มีประโยชน์ เราก็เลยจะเอาประโยชน์ของมัน